อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ นาฮูมบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สาม และวิวรณ์บทที่สิบสี่ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง เรามาเริ่มกันที่นาฮูมบทที่หนึ่งครับ เขารู้ว่าเกี่ยวกับกรุง นีนะเว หนังสือเกี่ยวกับนิมิตของนาฮูมชาวบ้านเอล โคส พระพิโรธรุนแรงของพระเจ้า พระยาเวห์ ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงหวงแหนและแก้แค้น พระยาเวห์ทรงแก้แค้นและทรงพระพิโรธ พระยาเวห์ทรงแก้แค้นคู่อริของพระองค์และทรงเก็บความโกรธ ไว้ให้ศัตรูของพระองค์ พระยาเวห์กิ้วช้า และทรงฤทธานุภาพใหญ่ยิ่ง พระยาเวห์จะไม่ทรงปล่อยให้คนผิดลอยนวล พระมรรคาของพระองค์อยู่ในพายุหมุนและพายุและเมฆเป็นผงคีรีแห่งพระบาทของพระองค์ พระองค์ทรงห้ามทะเล ทรงให้มันเหือดหาย ทรงให้แม่น้ำทั้งหลายแห้งไป บาชาน คาราเมลก็เหี่ยว และแขนงอ่อนๆของเลบานอนก็เฉาไป ภูเขาทั้งหลายสั่นสะเทือนเฉพาะพระพักตร์พระองค์ และบรรดาเนินก็หลอมละลายไป แผ่นดินก็สั่นสะท้านเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เออ ทั้งโลกและทุกคนที่อยู่ในโลกด้วย ใครจะต้านทานพระพิโรธของพระองค์ได้ ใครจะทนความร้อนแห่งความกริ้วของพระองค์ได้ พระพิโรธของพระองค์พุ่งออกมาอย่างกับไฟ โดยพระองค์ศิลาก็แตก พระยาเวห์ ประเสริฐ ทรงเป็นที่กำบังแข็งแกร่งในวันยากลำบาก พระองค์เอาพระทัยใส่ ผู้ที่เข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ด้วยน้ำท่วมหลาก พระองค์จะทรงทำลายศัตรูของพระองค์ให้ย่อยยับไป และจะทรงไล่ศัตรูของพระองค์เข้าไปในความมืด พวกเจ้าคิดอุบายอันใดต่อสู้พระยาเวห์ พระองค์จะทรงทำลายให้มันย่อยยับไป ความทุกข์ยากจะไม่โผล่ขึ้นเป็นครั้งที่สอง พวกเขาเหมือนพงหนามที่เกี่ยวเกี่ยวกันยุ่งและเหมือนคนเมาเหล้า พวกเขาถูกเผาผลาญสิ้นเหมือนตอข้าวที่แห้งผาก มีผู้หนึ่งมาจากเจ้าที่คิดอุบายชั่วร้ายต่อพระยาเวห์และแนะนำการอาธรรม ข่าวดีสำหรับสำหรับยูดาห์ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าแม้พวกนั้นจะแข็งแรงและมีจำนวนมากมาย ด้วยเขาก็จะถูกตัดขาดและร่วงไป แม้ว่าเราให้เจ้าทุกข์ใจแต่เราจะไม่ให้เจ้าทุกข์ใจต่อไป บัดนี้เราจะ ทำลายแอกของเขาเสียจากเจ้าและจะหักโซ่ตรวนที่ล่ามเจ้าเสีย พระยาเวห์ตรัสบัญชาเรื่อง เรื่องเจ้าว่าชื่อของเจ้าจะไม่ถูกหว่านให้แพร่หลายต่อไป เราจะกำจัดรูปสลักและรูปรูปหล่อโลหะจากวิหารแห่งของพระเจ้า พระของเจ้า เราจะขุดหลุมศพให้เจ้าเพราะเจ้าต่ำช้า ดูเถิด เท้าของผู้นำข่าวดีมาที่บนภูเขา ผู้มาประกาศสันติภาพ โอ้ยูดาห์เอ๋ย เจ้าจงจัดเลี้ยงฉลอง จงแก้บอลของเจ้าเถิด เพราะว่าคนอธรรมจะไม่รุกรานเจ้าอีก เขาถูกกำจัดเสียสิ้นแล้ว เรามาต่อที่นาฮูมบทที่สองครับ ความวินาศของคนนครชั่วร้าย ผู้โจมตีขึ้นมาต่อสู้กับเจ้าแล้ว จงรักป้อมปราการ จงเฝ้าทางไว้ จงคาดเอว จงรวมกำลังไว้ให้หมด เพราะพระยาเวห์ทรงฟื้นฟูความโอ่อ่าตระการของยาโคบ อย่างกับความโอ่อ่าตระการของอิสราเอล แม้ว่าพวกปล้นได้ปล้น ขออภัยครับ แม้ว่าพวกปล้นได้ปล้นเอาไป และได้ทำลายกิ่งก้านของพวกเขา โล่นักรบของเขาสีแดง ทหารหาญสวมเครื่องแบบสีแดงเข้ม รถรบก็แวบวาบทั้งประกายเพลิง ในวันเตรียมพร้อม และม้าศึกก็เพ่น โผนไปมา รถรบแล่นไปตามถนนอย่างบ้าคลั่ง มันโลดเลี้ยวไปมาที่ลานเมืองดูราวกับคบเพลิง และพุ่งไปอย่างสายฟ้าแลบ นายทหารถูกเรียก ตัวพวกเขาก็สะดุดเมื่อเดินไปพวกเขา รีบรุดไปที่กำแพงเมืองมีเพลิงกันอาวุธทั้งตั้งขึ้น ประตูทั้งหลายที่แม่น้ำถูกเปิดออก และพระราชวังก็พังทลาย พระราชินีถูกเปลื้องเครื่องทรงและถูกนำไป บรรดาชาวขออภัยครับ บรรดาสาวใช้ก็โอดครวญ เสียงพวกนางโศกเศร้าอย่างเสียงนกพิราบและต่างก็ตีอกของตน นีนาเวก็เหมือนสระน้ำที่น้ำไหลออกทั้ง เขาทั้งหลายร้องว่าหยุดหยุด แต่ก็ไม่มีใครหันกลับ จงปล้นเงินจงปล้นทองมีสมบัติมากมายไม่สิ้นสุด มั่งคั่งด้วยของมีค่าทุกอย่าง หมดตัวอ้างว้างร้างเปล่าหัวใจสลายและหัวเข่าก็สั่นคลอน บั้นเอวก็ปวดร้าวไปหมดใบหน้าทุกคนซีดเซียว น้ำสิงที่อยู่ ถ้ำสิงอยู่ที่ไหน คือที่เลี้ยงเหล่าลูกสิง ที่ที่สิงเคยเดินเข้าไป ที่ที่ลูกของมันเคยอยู่ โดยไม่มีผู้ใดไปรบกวน สิงนั้นได้ฉีกอาหารให้ลูกของมันพอกินและได้คาบคอเหยื่อมาให้พวกของมัน มันสะสมเหยื่อเต็มถ้ำและสะสมเนื้อที่ฉีกแล้วเต็มรัง พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าดูเถิด เราต่อสู้เจ้าเจ้า เราจะเผาบรรดารถรบของเจ้าให้เป็นควันและดาบจะสังหารเหล่าลูกสิงของเจ้า เราจะกำจัดเหยื่อของเจ้าเสียจากโลกและจะไม่มีใครได้ยินเสียงผู้สื่อสารของเจ้าอีก นาฮูมบทที่สาม ความวิบัติที่เลี่ยงไม่ได้ใกล้มาถึง วิบัติแก่เมืองที่แปดเปื้อนไปด้วยโลหิตเต็มด้วย เต็มด้วยการโกหกและการปล้นสะดมไม่ว่างเว้นจากการล่าเหยื่อ เสียงหวดของแส้และเสียงกระหึ่มของล้อม้าควบและรถรบพ่อไป พลม้าประจันบาน ดาบแวบวาบและหอกหอกแวว คนถูกฆ่าเป็นกายกองซากศพกองพะเนิน ร่างคนตายมากมายไม่สิ้นสุดพวกเขาจะสะดุดร่างเหล่านั้นทั้งนี้เพราะการแพทย์สยานับไม่ถ้วนของหญิงแพทย์สยาผู้มีเสน่ห์และเป็นเจ้าเจ้าแห่งวิทยาคม ผู้ขายบรรดาประชาชาติด้วยการแพทย์สยาของนางและขายตระกูลต่างๆด้วยวิทยาคมของนางพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า ดูเถิดเราต่อสู้เจ้า เราจะเปิดกระโปรงของเจ้าขึ้นมาคลุมหน้าเจ้าเราจะให้บรรดาประชาชาติมองดูความเปลือยเปล่าของเจ้า และให้ราชอาณาจักรมองดูความอวดสูงของเจ้าเราจะ ขว้างของโสโครกใส่เจ้าและเหยียดหยามเจ้า และจะทำให้เจ้าเป็นเป้าสายตาคนอื่นทุกคนที่แลเห็นเจ้าจะหนีไปจากเจ้าและกล่าวว่า นี่น่ะเป็นเมืองร้างนีนาเวเป็นเมืองร้างเสร็จแล้วใครเล่าจะสงสารเธอจะไปหาผู้ปลอบโยนจากที่ไหนเจ้าวิเศษกว่าเมืองเทเบสซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำไนล์หรือซึ่งแม่น้ำรอบนครมีทะเลเป็นที่กำบังมีห้วงน้ำเป็นกำแพงเมือง คูช เป็นกำลังของเมืองนี้ทั้งอียิปต์ด้วยและอำนาจ และอำนาจก็มีมากมายไปไม่สิ้นสุด ทั้งพูดทั้งพูดและลิเบียก็เป็นภาคีเมืองเทเบส ถึงกระนั้นเมืองนั้นก็ยังถูกกวาดไปเธอตกเป็นเชลย ลูกเด็กเล็กแดงของเธอก็ถูกเหวี่ยงลงแหลกเป็นชิ้นๆที่หัวถนนทุกสายเขาจับฉลากแบ่งผู้มีเกียรติของเมืองนั้นและคนใหญ่โตทั้งสิ้นของเมืองนั้นก็ถูกล่ามโซ่ตรวนเขาจะมึนเมาไปด้วยเจ้าจะงงงวยไปเจ้าจะแสวงหาที่ลี้ภัยจากศัตรูป้อมปราการทั้งสิ้นของเจ้าจะเป็นเหมือนต้นมะเดื่อที่มีผลมะเดื่อสุก สุกรุ่นแรกเมื่อถูกเขย่าก็จะตกเข้าปากของผู้กินดูเถิดกองทัพของเจ้าก็เหมือนผู้หญิงอยู่ท่ามกลางเจ้าประตูเมืองแห่งแผ่นดินของเจ้าก็เปิดกว้างให้แก่ศัตรูของเจ้า ไฟได้กลืนกินลานประตูของเจ้าแล้ว จงขนน้ำขึ้นไป ไว้เพราะถูกล้อมจงเสริมกำลังป้อมปราการของเจ้าจงลงไปในบ่อบ่อดินเปียก และจงย่ำปูนสอให้เข้ากันดีและไปเอาแม่พิมพ์อิฐมา ไฟก็จะคลอกเจ้าที่นั่นดาบก็จะฟันเจ้ามันจะกินเจ้าเสียอย่างตั๊กแตนวัยกระโดดจงเพิ่มพวกเจ้ามา จงเพิ่มพวกเจ้าให้มากอย่างตั๊กแตนวัยกระโดดจงเพิ่มให้มากเหมือนตั๊กแตนวัยบินเจ้าเจ้าเพิ่มพวกพ่อค้า ให้มากกว่าดวงดาวในท้องฟ้าตั๊กแตนวัยกระโดดนั้นลอกคราบแล้วก็บินไปเสียพวกเจ้า พวกเจ้านายของเจ้าก็เหมือนตั๊กแตนวัยบิน พวกข้าหลวงของเจ้าก็เหมือนฝูงตั๊กแตนเกาะอยู่ที่รั้วในวันอากาศเย็น พอดวงอาทิตย์ขึ้นมันก็บินไปไม่มีใครทราบว่ามันไปที่ไหนโอ้กษัตริย์แห่งอิสราอัสซีเรียเอ๋ยบรรดาผู้เลี้ยงแกะของเจ้าหลับเสียแล้ว พวกเจ้านายของเจ้าก็เคลิ้มหลับไปชนชาติของเจ้าจะกระจัดกระจายอยู่ตามภูเขาและไม่มีผู้ใดรวบรวมได้ ความเจ็บปวดของเจ้าไม่มี ไม่มีบรรเทาบาดแผลของเจ้าก็สาหัสทุกคนผู้ได้ยินข่าวของเจ้าต่างก็ตบมือเยาะเย้ยเพราะมีใครเล่าเพราะมีใครเล่าที่ไม่ได้ถูกเจ้าทำร้ายเรื่อยมา อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบวิวรณ์บทที่สิบสี่ เพลงของคน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน และข้าพเจ้าเห็น นี่นะพระเมสสโปดกทรงยืนอยู่บนภูเขาซีโยนและพวกเขาที่อยู่กับพระองค์ซึ่งมีจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนนั้นเป็นผู้ที่มีพระนามของพระองค์และพระนามของพระบิดาของพระองค์ก็เขียนไว้บนหน้าผากของพวกเขาและข้าพเจ้าได้ยินเสียงจากสวรรค์เหมือนอย่างเสียงน้ำมากหลายและเหมือนอย่างเสียงฟ้าร้องดังสนั่นและเสียงที่ข้าพเจ้าได้ยินนั้นเหมือนอย่างเสียงที่พวกดีดพิณกำลัง กำลังเล่นพิณของเขาอยู่ เขาทั้งหลายร้องเพลงบทใหม่หน้าพระที่นั่งและต่อหน้าสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ และพวกผู้อาวุโสไม่มีใครสามารถรู้เพลงบทนั้นนอกจากคน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ที่ได้รับการไถ่แล้วจากแผ่นดินโลกคนเหล่านั้นเป็นคนที่ไม่มีมลทินผู้หญิงเพราะว่าพวกเขาเป็นพรหมจารีเป็นพวกที่ติดตามพระเมสสโปดกไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหนพวกเขาก็เป็นผู้ที่ได้รับการไถ่แล้วจากมือมนุษย์เพื่อเป็นผลแรก ถวายแด่พระเจ้าและแด่แด่เมสสโปดก และในปากของพวกเขาไม่พบความเท็จเขาเป็นคนที่ปราศจากตำหนิถ้อยคำของทูตสวรรค์ทั้งสามและข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งเหาะเข้าไปในห้องท้องฟ้าเพื่อประกาศข่าวประเสริฐนิรันดร์แก่คนทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินโลกแก่ทุกประชาชาติทุกเผ่าทุกภาษาและทุกชนชาติประกาศเสียงดังว่าจงเกรงกลัวพระเจ้าและถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ขอไปครับ และถวายเกียรติแด่พระองค์ เพราะเวลาที่พระองค์จะทรงพิพากษาแล้วจงนมัสการพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกทะเลและบ่อน้ำพุทั้งหลายทูตสวรรค์องค์หนึ่งซึ่งเป็นองค์ที่สองตามไปประกาศว่าบาบิโลนมหานครนั้นพังทลายแล้วพังทลายแล้ว นครที่ได้ทุก นครที่ให้ทุกประชาชาติดื่มเหล้าองุ่นแห่งราคะในการล่วงประเวณีของนางและทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นองค์ที่สามเข้าไปตามประกาศด้วยเสียงดังว่าถ้าใครบูชาสัตว์ร้ายและรูปของมันเสียและรับ เครื่องหมายของมันไว้ที่หน้าผากหรือที่มือของเขาคนนั้นจะต้องดื่มเหล้าองุ่นแห่งความกริ้วของพระเจ้าที่เทลงไปในถ้วยแห่งพระพิโรธของพระองค์โดยไม่มีเจือปนสิ่งใดและเขาจะถูกทรมานด้วยไฟและกำมะถันต่อหน้าบรรดาทูตสวรรค์ บริสุทธิ์และเฉพาะพระพักตร์พระเมสสโปดก และแคว้นแห่งการทรมานของเขาจะพุ่งพล่านตลอดไปเป็นนิจพวกที่บูชาสัตว์ร้าย และรูปของมันและใครที่รับเครื่องหมายซึ่งเป็นชื่อของมันจะไม่ได้หยุดพักเลยทั้งกลางวันและกลางคืน นี่แน่คือความทรหดอดทนที่พวกธรรมิกชนจะต้องมีคือพวกที่ถือรักษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าและจงรักภักดีต่อพระเยซู ข้าพเจ้าได้ยินเสียงจากสวรรค์ดังกล่าวจงเขียนไว้เถิดว่าตั้งแต่นี้ไปคนทั้งหลายที่ตายในองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นสุข และพระวิญญาณตรัสว่า จริงอย่างนั้นพวกเขาจะได้หยุดพักจากการตรากตรำของเขาเพราะการงานที่พวกเขาได้ทำและติดตามเขาไปการเก็บเกี่ยวแผ่นดินโลก และข้าพเจ้าได้เห็นนี้แด่และเมฆสีขาวและบรรดา หนึ่งประทับอยู่บนเมฆนั้นเหมือนมนุษย์ มีมงกุฎทองคำอยู่บนเศียรและมีเคียวอันคมกริบอยู่ในพระหัตถ์ และมีทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งออกมาจากพระวิหารร้องทูล พระองค์ผู้ประทับอยู่บนเมฆนั้นด้วยเสียงดังว่าจงใช้เคียวของพระองค์เก็บเกี่ยวเถิดเพราะถึงเวลาเกี่ยวแล้วเพราะว่าผลที่ต้องเก็บเกี่ยวแผ่นดิน โลกสุกงอมแล้วและพระองค์ผู้ประทับอยู่บนเมฆก็ทรงตวัดเคียวไปบนแผ่นดินโลกแล้ว และแผ่นดินโลกก็ถูกเก็บเกี่ยว และทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งก็ออกมาจากพระวิหารพระวิหารในสวรรค์และท่านก็ มีเคียวอันคมกริบเช่นกันแล้วทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่ง ผู้มีฤทธิ์เหนือไฟก็ออกมาจากแท่นบูชาและร้องเสียงดัง บอกทูตสวรรค์ที่มีเคียวบอกคมกริบว่าจงใช้เคียวคมกริบของท่านเก็บรวบรวมพวงองุ่น จากเถาองุ่นแผ่นดินโลกของแผ่นดินโลกเพราะผลองุ่นนั้นสุกแล้วทูตสวรรค์นั้นก็ตวัดเคียวไปบนแผ่นดินโลกและเก็บ เถาองุ่นของแผ่นดินโลกและลงไปในบ่อย่ำองุ่น ใหญ่แห่งความกริ้วของพระเจ้าบ่อย่ำองุ่นก็ถูกย่ำภายนอกเมืองและโลหิตไหลออกจากบ่อย่ำองุ่นนั้นสูงถึงบังเหียนม้าและไหลไปไกลประมาณสามร้อยกิโลเมตร จบการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันยี่สิบสองอาเมน